ตอนนี้กำลังหลงป่ากันนะครับ ใครใครจะไปรอสะพาน อ๋อ พี่ สะพานบายพาสนั่นแหละ มีสะพานเดียวล่ะ อ้อมเมืองวนไปอ่ะ ตอนนี้เรากำลังลุยผ่านทาง ออฟโรดแบบมืออาชีพนะครับ มืออาชีพล้วนๆเลยครับ เราลุยแบบมืออาชีพนะครับ ตอนนี้ อาชีพจูง
อาชีพจูง
โอ้โห ได้บรรยากาศมากเลยเนี่ย นี่รออะไรเนี่ย ลุยไปเลยเนี่ยหลุมๆนี่โดดไปเลยครับไปเลย อ๋อครับครับครับโอเคโอเค กำลังเข้าพระเข้านางบอก